สวัสดีครับวันนี้กับ dontink react ต้องบอกเลยว่า สอง วันที่ผ่านมานี่โดนวัคซีนเล่นงานนะ นึกว่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วนะสำหรับ อี พี นี้นะ ก็มาถึง อี พี ที่ เจ็ด กันแล้วนะผมสำหรับรายการ Girls Planet เก้าเก้าเก้า วู้ก็ผมคิดว่าโดนลิขสิทธิ์ Mnet แน่นอนนะสำหรับ อี พี นี้เพราะว่ามีหลายการแสดงมาก
Yes.
ฉะนั้นผมก็เลยจะแบ่งเป็น สาม พาร์ทเหมือนเดิมนะ เป็นกลุ่ม สาม คนที่เหลือนะ กลุ่ม หก คนแล้วก็กลุ่ม เก้า คนนะผม ก็อย่ารอช้าผมไปกันเลยดีกว่า ไปที่กลุ่ม เก้า คนนะผม กลุ่มสุดท้ายและกลุ่มเดียวนะ เพราะว่า แข่งกันแค่ สอง กลุ่มนะ ซึ่งกลุ่มแรกก็แสดงไปใน อี พี ที่แล้วแล้วนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเพลง อ่า Salute นะของ Little Mix นะครับ ดราม่าแบบจัดๆเลยที่สุดแล้วของ อี พี นี้นะ ถ้า Mnet ต้องการเขาเรียกว่าไง ยัดซีนตัวร้ายไหม ถ้าต้องการยัดซีนตัวร้ายให้กับ cai bing เนี่ย คือคุณทำสำเร็จนะ คือแบบตัวผมยังรู้สึกเองว่า เฮ้ย ทำถูกปะเนี่ย cai bing ไปที่เรื่องแรกก่อนนะครับ คือ cai bing เนี่ยโดน ตำหนิเรื่องเต้นเร็วไปนะ พวกพวก timing อะไรพวกนี้แบบไม่เป๊ะนะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเป็นการเข้าสู่ซีนตัวร้ายแล้วนะ เริ่มเปิดตั้งแต่ตอนที่เขาถามว่าใครเป็นคนคิดท่าเต้นเงี้ย แล้วก็ cai bing ยกมือคนเดียวนะ คือก่อนหน้านี้ที่เขาให้ดูกันมา คือทุกคนอ่ะช่วยกันคิดออกแบบท่านู้นท่านี้อะไรประมาณนี้ใช่ปะแต่ว่า cai bing ยกมือว่าตัวเองเป็นคนคิดแค่คนเดียว อันนี้ก็เริ่มตังหงิดนิดนึงแล้วนะ แล้วก็ซีนใหญ่สุดเนี่ยก็คือซีนเผด็จการนะ ผมขอเรียกว่าอย่างนั้นเลย คือเหมือนแบบตอนช่วงซ้อมเนี่ยเขาตกลงกันว่า เอ้ย ท่อนนี้เปลี่ยนนะ ให้คนนี้ทำแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายคือ cai bing เหมือนพูดประมาณว่าฉันเป็น leader นะ ฉันอยากจะทำท่อนไหนฉันก็ต้องทำได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ให้รีบซ้อมได้แล้วไม่ต้องออกความเห็นนะ ถ้าผมแปลมาผิดก็ขออภัยด้วยนะ ดูเป็นซับอิง กลัวมันจะรุนแรงไป แฟนๆ cai bing มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ อย่าดูเดือดกันมากนะ เบาๆกัน แต่ส่วนตัวก็โฟกัสไปที่น้องโดอาไมเมนนะครับ ไปลองดูกัน ไปแล้วผม Salute Little Mix แหวกกลาง โอ้โห มีไฟด้วย โคตรเดือด โอ้ย โดอาแซ่บๆ โอ้โห อืม เป็นหนึ่งที โอ้โห จี อาร์ คิว เหมือนกัน โอ้ย เจ แซ่บๆ นี่ลิสโก อืม โอ้คนนี้ก็ดี เฮ้ยผมลืมชื่อน้องว่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห จี อาร์ โอ้ โคตรคิว เพลงนี้คิวทุกคนเลย โอ้ยด้วย โอ้ โอ้ ตัว โอ้ยพี่ผมโกรธแล้วเนี่ย พี่ผมชอบคนนี้ไง จำชื่อไม่ได้ โอ้ยลืมได้ไงเนี่ย โอ้โห choreograph ก็ดี โอ้ โอ้ ดีนะ จี อาร์ คือแบบแค่ส่งสายตาก็คิวแล้ว โดอาดุมาก ใช่ปีนี้ก็แบบออร่าความคิวอยู่แล้วนะ เหมาะกับเพลงมาก โอ้กลุ่มนี้คือแบบโคตรดีนะ ผมว่า เริ่มจะเทใจให้กลุ่มนี้นะ อาจจะดีกว่าน้อง เอ่อ ของกลุ่มของน้องดายอนด้วยซ้ำนะ ก็ดูแสดงได้ดีกันทุกคนนะ ไม่ ไม่ได้ดูว่าขัดแย้งอะไรนะ จริงๆภายในอาจจะมีเรื่องนะ แต่ผมว่าทุกคนเนี่ยคือแบบ เขาเรียกว่าไง เหมือน professional อยู่แล้วอะ คือแบบ แสดงเต็มที่กันทุกคนอยู่แล้วนะครับ
Yes.
มาสเตอร์ก็โหชมมันทุกคนนะ แล้วก็น่าจะเทใจให้กลุ่มนี้ด้วยเหมือนกัน ถ้าถามว่าใคร เอ็ม วี พี เนี่ยแบบ เอาแบบไม่ได้อวยเลยนะ คือแบบน้องโดอาแน่นอน ใช่ไหม โคตรอวยเลยอันนี้ แต่ซีนของน้องที่ออกมาเนี่ยคือแบบคิวจริงนะ อาจจะเป็นเพราะผมเมนด้วยแหละ คนอื่นผมไม่รู้นะ แต่ผมแบบ โคตรคิวเลย บาดหัวใจมากๆ กลุ่มนี้คือ the best จริงนะครับ ผมว่าสูสีนะ สูสีกับกลุ่มน้องดายอนเลยนะครับ
Yes.
ก็มาลุ้นอันดับกันนะ ลุ้นอันดับหนึ่งของแต่ละกลุ่มนะ ไป ลุ้นแบบเรียวๆ มากลุ่มสามคนก่อนนะครับ
Okay.
<laughs> ซุยอน แน่นอนว่าผมมาเชียร์กลุ่มน้องซูยอนนะ แต่ว่าผมว่าไม่ถึงว่ะ คะแนนที่หนึ่งที่สองห่างกัน ศูนย์จุดหกหก คะแนนนะครับ ผมมองไปที่ทีม Mafia in the Morning นะ หรือไม่ก็ของน้องยองอึนอะ My House น้องซูยอนนี่ได้ซีนตลอด โอ้ Mafia in the Morning นะครับผม สอง win รวดเลยนะสำหรับมาชิโร่นะในฐานะ leader จีวอนก็สอง win ปะน่าจะใช่นะ
Yes.
ต่อไปกลุ่มหกคนครับ ผมว่าเฟดนี่ขาดว่ะ ชนะขาด ยังไงก็เฟดว่ะ ผมว่าอีกสองทีมคะแนนพอๆกันนะโอ้แน่นอน โอ้โห ระดับนี้แล้ว ทีมเฟดนะผม ถึงจะไม่ได้อินเทอร์มาสเตอร์นะ แต่ว่าเท่าที่ดู reaction ของมาสเตอร์นี่คือแบบ โอ้โห number one แน่นอน ต่อไปกลุ่มเก้าคนครับ โอ้โห แข่งแค่สองทีม ดีทั้งสองทีมนะ ไอศครีมกับ Salute นะครับ ถ้าให้มองภาพรวมเรื่องการแสดงผมเอียงไปทาง Salute นะ แต่ให้แบบความลำเอียงส่วนตัวนะ <laughs> จะเอียงไปทางไอศครีมนะ เพราะว่าแหมน้องดายอนนี่คิวจริง คะแนนห่างแค่ ศูนย์จุดสามสาม นะ โอ้โหโอ้โห Salute นะครับ ยินดีด้วย ยินดีกับน้องโดอาด้วยนะครับ โอ้ยแต่อยากให้น้องดายอนชนะเหมือนกันนะ โอ้แห้งเลยน้องดายอน ผมว่ายังไงน้องดายอนก็ยังได้เข้าอ่ะ ตอนนี้ทาง Mnet ก็ปิดโหวตไปที่เรียบร้อยแล้วนะ
Yes.
โอ้โห ผมว่าน่าจะดูเดือดนะ อี พี หน้าประกาศผลเนี่ย Benefit นี่น่าจะมีผลในการประกาศอันดับพอสมควรเลยนะ บางคนที่อยู่ top ๆเนี่ยอาจจะแบบว่าล่วงลงมาได้เลยนะ โคตรจะหวั่นใจเลย ส่วนตัวเนี่ยขอพูดถึงแค่น้องแชฮยอนแล้วกันนะครับที่อยู่ top ไนน์ในสัปดาห์ อ่า ไม่ใช่สัปดาห์ <laughs> ใน part ประกาศอันดับที่ผ่านมานะครับ น้องแชฮยอนก็อันดับเก้านะ และ อ่า ใน อี พี นี้เนี่ยไม่ได้ benefit ด้วยนะ
Yes.
ค่อนข้างที่จะหวั่นใจว่าจะไม่ติดอันดับ top ไนน์นะครับ แต่ว่าถ้าเข้ารอบเนี่ยผมว่าเข้าอยู่แล้วนะ และคนสุดท้ายที่จะไม่พูดไม่ได้เลยครับ น้องซูยอนนะ อี พี หน้าต้องเข้าให้ได้นะ โอ้ยสุ่มเสี่ยงมากๆเลยอันดับอะ ถึงว่าถึงแม้ว่าจะไม่เข้า ในแปดคนครับ แต่ว่าก็ขอให้ master เลือกแล้วกันนะ ก็ฝากเอาใจช่วยน้องคิมซูยอนด้วยนะ <laughs> คิมซูยอน fighting สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะผม อันยอง